กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ One Piece เวอร์ชันนี้น่าเล่นมาก ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ เป็นเวอร์ชันที่มีภาษาไทยแล้วก็แจกโคตรเยอะ วี พี ห้า นะฮะเพชรแม่งเป็นแสนนะผมนะ ก็มีคนบอกว่า <laughs> พี่ One Piece เมื่อไหร่จะมา มาแล้วจ้ะ จัดได้เลยครับตั้งตัวได้เลยนะฮะก่อนจะไปเล่นกันนะฮะ One Piece ของเราเนาะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะแนะนำร้าน โอ Top Up เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง โอ Top Up นะฮะแล้วก็แพ็คที่เป็นกระแสนิยมตอนนี้นะฮะ ฮงไคสตาร์เรียวแพ็คตามนี้เลยครับก็ใครต้องการเติม นะตัวใหม่ก็เปิดตัวใหม่ก็ตัวนี้แหละแล้วก็ซิลเอ็มนะฮะใครต้องการเติมรูบี้นะฮะก็แพ็คนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็อีกเกมเยอะแยะมากมายใน store ไทยเรามีหมดทุกเกมนะฮะให้ท่านเติมนะฮะเติมถูกเติมไวปลอดภัยโอท็อปอัพนะฮะ ตอนนี้ล่าสุดแปดสิบสองอ่า อ่านี่ผมก็ พิซซ่าหน่อยนะฮะว่าเผ็ดแม่นะมีภาษาไทยเนาะมันเล่นง่าย เพราะว่าข้างบ้านชวนไปกินอะไรไม่รู้นะฮะไม่โคตรเผ็ดเลย ขึ้นมาอัด เนาะเดี๋ยวเราไปกินต่อนะเพราะว่า ก็อย่างว่าเนาะวันนี้ก็เฉลิมฉลองหลายคนแหละนะประมาณนั้น ใส่โค้ดนะฮะจะมีโค้ดอยู่เก้าโค้ดนะฮะโค้ดโคตรแจ่มนะผมบอกให้เนี่ย พอใส่เสร็จปุ๊บแม่งดูดิ แปดแสนห้าหมื่นสามพันเพชร ห้าสิบห้า เอ็ม นะฮะคือว่าเกมเนี่ยอยู่ได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดู gameplay กันก่อนนะฮะ นี่ก็ทำ quest ตามซ้ายมือเนาะถ้าไม่มีก็ ท้าสู้ด่านนะฮะ ดูดีมันแจกอะไร โอ้โหดูมันแจกดูมันแจก <laughs> ดูมันแจก โอ้โหอันนี้เอาออกเลย ดูมันแจกเลยครับ วี พี ห้า ชอบใครคนไหนเอาไปใส่นะผม ไม่โคตรโหดอ่ะดูดิ ก็น่าจะผ่านด่านแบบรัวๆเลยนะฮะถ้าได้แบบนี้ นะ แต่ผมว่าต้องเอาอันนี้ออก อ่า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่ผมจะไม่เปิดนะผมจะเก็บไว้เล่นนะ วี พี เก้า ไม่ใช่ วี พี ห้า ขอโทษทีนะ วี พี เก้า ผมจะเก็บเพชรไว้ เล่นจนชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยอันนี้เราเดี๋ยวเอานี้มาแทนนี้ เออมันคนละเผ่ากันนะ แล้วก็เอาอันนี้ มาแทนตัวนี้ อย่างน้อยก็ได้เอ้า ไม่ได้เหรอ <laughs> เกลียดเลย เออไม่ได้ไม่เป็นไรว่ะ เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะ อย่างน้อยเอาอันนี้มาแทนหมวกฟางก็ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก เสียดาย มันแจกตัวดีนะฮะคิซารุ รอนะฮะ แล้วก็ไอตัวนี้หนวดดำ คือแบบเล่นได้สบายครับโหมดไหนก็ได้มาเถอะนะฮะ แต่ว่าเดินกองทัพผมไม่แน่ใจว่ะ เออว่าต้องอะไรหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเล่นเนี่ยตาม quest นี้นะผมเนี่ย ถึงเลเวลสิบแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ งานดีมากนะฮะแม่งแจกโคตรเยอะ <laughs> แจกจนเราแบบไอ้เหี้ยไม่เทพเลยอ่ะ อ่ะอันนี้ก็ปลด skill นะผม อันนี้เก่งอยู่แล้วตัวเนี้ย อันนี้แท้งของเรานะฮะ อันนี้ <coughs> รูปลักษณะนี่คือ เผ่าอื่นเลยนะ ใครจะลองเปิดเพชรหมดนี่ก็รีหาก็ได้นะ เออผมไม่ขี้เกียจรีเพชรแม่งเยอะจัดนะผม ดูอ่ะแปดแสนห้า เล่นได้จนแบบโหไอ้เหี้ย end game อ่ะ เยอะโคตรเลย แล้วอีกอย่างคือมีภาษาไทยด้วยนะ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ดูดิดูมันแจก ทำได้หมดอ่ะ ไม่โหดจัด คือตั้งตัวเล่นแบบสบายๆเลยอ่ะเนี่ยดูดิ อันนี้เท่าไหร่วะ นี่ด้วย คอยดูของอัพนะ เห็นไหม มีเป็นห้าแสนน่ะ งานโคตรดีเลยสำหรับ ใครที่อยากเล่นแนวแบบนี้เนาะ เออแล้วมีภาษาไทยต่างหากแล้วก็แม่งแจกโคตรบรมมาเยอะนะครับผมแล้วก็ตั้งหลักอยู่ได้กันถาวรเลยชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย ตอนแรกผมจะ stream ผมมาไม่ทันเนี่ยว่าเขามีการกินเลี้ยงกันเนาะว่าโอ้โห ผมอยู่ข้างบ้านผมก็จะไม่ร่วมวงก็หาว่าผมยิงอีกอะไรเงี้ยเนาะ เออ เดี๋ยวแม่งเอามาระเบิดมาปาบ้านกูอีกนะ <laughs> อ่ะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วอันนี้ก็ติดตั้งไอ้อาวุธไปเนาะยังไม่มีไม่เป็นไรไป แค่เราสกิดก็ตายแล้วศัตรูนะ ดู อ๋อไอ้นี่ฮิวด้วยนี่ว่า อุ้ยมันแจกตัวดีมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวที่เหลือก็ลุ้นที่เปิดกระชาแล้วกันว่าใครจะดวงดีเปิดตัวละครซ้ำๆเก่งๆมาได้เนาะ โหลดในแอป เอ พี เค Pure นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ชื่อเกมให้ตรงชื่อกันนี่แหละ แต่เดี๋ยวให้ดูหน้าโปรไฟล์แอปเนาะ บางคนก็เอ้ยพี่ หาไม่เจอเลยประมาณนั้นนะ เจออยู่แล้วชื่อให้มันตรงนะ เดี๋ยวดูท้ายคลิปหน้าแอปเป็นยังไง โอ้โหเฮียนี่แค่สามสิบเอง แล้วทำไงมันจะมี buff เผาเดียวกันวะ <laughs> ไอ้เหี้ยแจกมา buff เผาแม่งต่างกันเยอะมาก อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ไว้ซื้อตอนหลังดีกว่า ซื้อตั๋วรับสมัคร นี่หรือเปล่า อ่าน่าจะเป็น arena นี่ถูกต้องแล้วครับผม อ่าตัว arena รับสมัครซากุระอ่าไป ก็สิบครั้งครับ เงินมีเป็นเป้นะเพชรมีเป็นเป้โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
お前らじゃ俺の相手は務まらん。
เฮ้ยเอ้าได้โซโล แกนลายด้วย แอบดูได้ไหม แต่เกมนี้ถ้าไม่มีตัวซ้ำก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ
俺は試験のエース。覚えておきな。
เฮ้ย ไอ้เชี่ยได้เอสอีก กูจะโหดไปไหนวะเนี่ย ว้าวได้สองตัว เอส อาร์ นะครับผม เออไม่เป็นไรแค่นี้แหละเพชรเรามีเยอะ ดูกาชานะฮะมีห้าร้อยห้าสิบครับเปิดขี้แตกไปเลยครับผม ไม่ได้ให้มันรู้ไปนะฮะเวอร์ชั่นนี้นะฮะเดี๋ยว stream กันตอนบ่าย เออ จัดยาวๆเลย โหดจัด เวอร์ชันนี้ต้องถูกใจทุกคน เพราะว่ามันแจกแม่งโคตรบรมเยอะเลยนะฮะ นี่แถมซื้อได้อีกต่างหาก อะไรจะขนาดนั้นวะ เพชรแปดแสนห้าใบกระชาแปดร้อยกว่า M อ่าเอ่อเงินอีกห้าสิบห้า M ใช้หมดก็ไม่ใช่คนแล้วมีคนเดียวที่ใช้หมดคืออาจารย์ก๊อฟนะฮะ <laughs> มีการทำคลิปไปด้วยนะครับจะได้มีอันนั้นด้วยเนาะ อี เอ พี เนาะ อันนี้ก็ออนไลน์ รับได้ ไปอีกครับผม ไปเรื่อยๆเปิดระบบเรื่อยๆ เฮ้ยทำไม เราไม่ auto อ่ะเอ้ยไม่ใช่ ทำไมมันใช้ skill เองไม่ได้วะ อ่ะลองจบ ดูดิ buff เราไม่มีอะไรเลยแหละ มาต่อสู้เองนี่หว่าทุกคน เออไม่มีใช้สกุล skill อ่ะ เดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นอ่าโค้ดไม่ว่าจะเป็น อ่าลิงก์เกมเราทิ้งไว้ใต้ description เหมือนเดิม iOS ไม่มีนะ อดเช่นเดิม โอเค ผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะผ่านด่านแบบโคตรไกลอ่ะ <laughs> จริง บทไหนก็แล้วแต่ถ้ามีอย่างเงี้ยคือโคตรไกลอ่ะ ก็คือแบบตั้งตัวใครอยากเล่นเกมนี้แบบยาวๆคือตั้งตัวได้เลย เล่นว่าเอ้ยมันจะไปถึงไหนทะลุทะลวงถึงอะไรบ้างเงี้ย แต่ว่าไอ้เรื่องเดินกองไอ้กองทัพนี่ไม่แน่ใจว่ะ ว่าเราจะต้อง อะไรหรือเปล่านะฮะ ต้องมาเติม วี พี หรือเปล่า โหลืมอัพ ลืมอัพหนวดดำนะฮะ อันนี้ก็ยังไปไม่ได้เพราะ B อ่า P บี พี ต้องถึงเนาะประมาณนี้ แอบเก็บไว้ก่อน เออนี่ได้แล้วนี่ก็ อะไรไม่ทราบอย่าเพิ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดระบบใน stream เยอะๆแล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็ค่อยๆเปิดไปเพราะว่ามันแจกเยอะมากนะฮะ อ๋ออ๋อนี่เป็นเหมือน อ่า เก็บของเนาะ เออรับไปก่อนเนี่ย โอเค แม่งแจกโหดเหมือนโกรธใครมาประมาณนี้นะฮะก็เป็นเกมที่ดีนะฮะเออยังไงก็เอาไปลองเล่นแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอน บ่ายๆเย็นๆอ่าเกมน่าสนุกมากก็แจกโคตรเยอะนี่เนี่ยที่น้องเขาถามมาก็ เอามาฝากกันแล้วนะฮะ ทุกอย่างอยู่ใต้ description นะฮะคือกดแสดงเพิ่มเติมก็จะเห็นเนาะไม่ว่าจะเป็นโค้ดลิงก์นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยสวัสดีครับผม